ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับอาจารย์ขวัญชัยกอบธัญการนะคะและดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะก็ยังเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการเบรกนี้อยู่ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนนะคะในเบรกแรกนะคะเราได้พูดถึงในเรื่องการแจ้งตำแหน่งของดวงดาวไปแล้วนะคะและกิจกรรมดีๆของสมาคมแล้วก็โฆษณาดีๆไปแล้วแต่เบรกนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องราวนะคะของราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนอย่างเข้มข้น
ครับ ครับ อืม
นะคะว่าปีนี้นะคะปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
อย่างไรกันบ้าง
จะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
และดวงดาวก็ใกล้จะยกย้ายแล้วค่ะอาจารย์แต่ก่อนที่เราจะไปถึงดวงดาวที่ใกล้จะยกย้ายเรามาดูเกาะดูกันก่อนอ่านะคะว่าชาวราศีมิถุนนะคะเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ถูกต้องครับ รู้จักราศีเมถุนก่อน อ่าโดยปกติแล้วชาวราศีเมถุนนะครับ จะเกิดตั้งแต่วันที่ อ่า สิบหก มิถุนาใช่ไหมครับ ไปจนถึงประมาณวันที่กรกฎาคม
ค่ะ
สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
แต่ก็จะคลาดเคลื่อนไปแล้วแต่ปีนะครับ อยู่ประมาณช่วงนี้เรียกว่าชาวราศีเมถุนครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่ได้เรียนโหราศาสตร์เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องดูดาวพระอาทิตย์นะคะ
อาทิตย์ใช่ ถูกต้อง
ทุกปีเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันอาจจะเหลื่อมกันนิดหน่อย
ถูกต้องครับ
นะคะเนื่องจากการโคจรของดวงดาวอาจจะมีการแกว่งตัว
ถูกต้องครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ดูที่ดาวพระอาทิตย์เป็นหลัก
ดาวพระอาทิตย์ใช่ครับ
นะคะก็ในช่วงเวลาดังกล่าว
ใช่ครับ
นะคะส่วนลัคนาราศีมิถุนแตกต่างกับชาวราศีอย่างไรคะอาจารย์
อ่า การหาลัคนาราศีเมถุนนะครับเราจะต้องรู้เวลาเกิด
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเวลาตกฟาก ภาษาไทยเราเรียกเวลาตกฟากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องทราบว่าในวันที่เราเกิดได้เราเกิดกี่โมงกี่นาที
ค่ะ
มันจะเป็นจุดในจักรวาลที่ดาวมันหมุนไป
ค่ะ
ตำแหน่งที่เราลงเวลาเกิดปั๊บตรงนั้นแหละ คือตัวแทนของเรา เรานะสมมติเรายกตัวอย่างเช่นเราเกิดวันที่ สิบห้า มกรานะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สมมติอย่างเงี้ย เราก็จะไปลงในตำแหน่งดาวปุ๊บเป็นราศีอะไรก็ว่าไปตรงนั้นแหละครับ บ่งบอกถึงความเป็นตัวเรา เราเรียกสิ่งนั้นว่าลัคนา
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลัคนาเนี่ยก็คือจุดกำเนิด
จุดกำเนิดของเรา ณ ที่เราอุบัติในจักรวาลเนี่ยครับ เราอุบัติตรงจุดนี้แหละของจักรวาลครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกับลัคนาราศีเนี่ยอันไหนให้ความแม่นยำมากกว่ากันคะอาจารย์
แน่นอนครับ ต้องลัคนาราศีอยู่แล้วเพราะลัคนาราศีคือตัวแทนของเรา
ค่ะ
แต่ชาวราศีมันคือองศาดาวอาทิตย์
ค่ะ
ณ เวลาที่เราเกิดตรงนั้นน่ะ พระอาทิตย์โคจรสถิตอยู่ราศีเมถุน นั่นคือพระอาทิตย์
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเวลาเกิดเราเลยครับ ถ้าอยากรู้ความเป็นไปของชีวิตเราอย่างแม่นยำ
ค่ะ
มีเวลาเกิดตกฟากที่ชัดเจนคุณจะรู้เลย
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสังเกตง่ายๆนะคะคนที่ไม่มีความรู้เลยนะคะ
ครับ
ชาวราศีก็มีข้อมูลแค่วันกับเดือน
วันกับเดือน
นะคะแต่ลัคนาเนี่ยมีทั้งวันเดือนปีเกิด
และเวลาตกฟาก
อ่าและสถานที่อ่าและสถานที่เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยละเอียด
สถานที่ถูกต้องสถานที่ด้วยอืม ถูกต้อง
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดก็ให้ดูที่
อ่า ชาวราศีเอา
ราศีนะคะส่วนใครที่มีเวลาเกิดแล้วได้ผูกดวงมาแล้ว
ครับผม ครับ
ดูที่ลัคนา
อ่าลัคนาราศีครับ
นะคะค่ะเพราะฉะนั้นหลายท่านก็สงสัยเนาะ
สงสัยใช่ใช่
นะคะบางท่านเนี่ย ผูกดวงมาเป็นทั้งชาวราศี และเป็นทั้งลัคนาเดียวกัน
อ่าใช่ครับ
นะคะ
ครับผม
บางท่านก็เป็นชาวราศีหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ก็เป็น
ลัคนาไปข้ามไปอยู่อีกราศีหนึ่งเป็นไปได้
อ่า นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนอย่างในภาพหน้าจอนะคะเป็นคนคู่ค่ะ
ครับ ครับ คนคู่
นะคะ เพราะฉะนั้นจุดโดดเด่นของลักษณะนิสัยในเรื่องสัญลักษณ์ราศีเป็นอย่างไรคะอาจารย์
ครับ คือชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นราศีคนคู่เป็นคนสองคน
ค่ะ
คิดง่ายๆเลยครับบุคลิกลักษณะของคนราศีเมถุนนะบางครั้งเป็นคนสองบุคลิก
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันนะครับอืมหรือจะเรียกว่าเนื่องจากว่าดาวประจำราศีเนี่ยเป็นดาวพระพุธด้วยเดี๋ยวขออนุญาตพูดพลาดไป
ค่ะ
ซึ่งดาวพระพุธเนี่ยมันเป็นดาวที่เป็นเรื่องของคำพูดการสื่อสารและเรื่องของความรวนเรด้วยเพราะพุธเนี่ยจะเดินกลับไปกลับมาเดี๋ยวเสิร์ชเดี๋ยวพักเดี๋ยวมนว่ากันไปเพราะฉะนั้นคนราศีเมถุนเนี่ยจะมีอารมณ์อารมณ์หนึ่งประเภทว่าภาษาเราเรียกอินดี้ครับ
ค่ะ
อยากไปก็ไปอยากไปฉันก็ไม่ไปเอออะไรเงี้ยคือจะกลับไปกลับมาเหมือนเป็นคนสองคนบางทีก็เหมือนมีคนสองคนเถียงกันอยู่ในหัวนะครับเนี่ยลักษณะในคนราศีเมถุน
ค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้เป็นจุดเด่นนะคะจุดโดดเด่น
จุดเด่นเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคู่หมายถึงสอง สองบุคลิก
สอง บุคลิกถูกต้องครับ
อ่า นะคะบางบางทีเนี่ย บางครั้งเนี่ย หลายๆท่านนะคะ เขาเรียกว่าเป็นราศีเพศที่สาม
อ่าก็ได้ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ได้อ่ามีครับ
นะคะส่วนใหญ่ นะคะอ่า คนบุคคลเพศที่สามเนี่ยมักจะเกิดราศีนี้
ราศีเมถุน
อ่า
นะครับ
นะคะ
คืออ่าอีกจุดหนึ่งคือคนราศีเมถุนนะชอบ สำเริงสำราญสันทนาการสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยแหละมันเป็นอิทธิพลของราศีเมถุนเหมือนกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยเป็นเรียกว่าดาวแห่งการ
คำพูด
เจรจา
เจรจาใช่ถูกต้องครับสื่อสาร
นะคะเพราะฉะนั้นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของดาวพระพุธค่ะอาจารย์มีอะไรบ้างคะ
พระพุธเนี่ยครับจุดเด่นของเขาเลยนะครับเรื่องด้านดีพระพุธเนี่ย
ค่ะ
การใช้คำพูดการสื่อสารการเจรจาชัดเจน
ค่ะ
ใช้คำพูดถูกต้องชัดเจนถ้าพุธนั้นเด่นเช่นพุธเป็นเกษตรพุธเป็นอุดพุธเป็นมหาจักร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พุธไม่เสียนะครับอย่างเงี้ยใช้คำพูดเก่งมาก
ค่ะ
เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้คำพูดและการสื่อสารเช่นนักประกาศหรือว่าพนักงานขายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พูดแล้วเป็นเงินเป็นทองเป็นธุรกิจอันนี้คือพระพุธครับที่หนึ่งจุดเด่น
ค่ะ ค่ะ
สองพระพุธมีจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการเดินทาง
ค่ะ
คนมีลักษณะพระพุธเด่นเนี่ยจะชอบเดินทางแต่จะเดินทางระยะสั้นๆเช่นชอบทำงานก็ชอบเดินทางไปนู่นไปนี่ไม่ชอบอยู่กับที่
ค่ะ
อ่าอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นลักษณะของพระพุธเหมือนกัน
ค่ะ
ค้าขายเดินทางครับ
ค่ะในเรื่องการใช้คำพูดการเจรจาต่างๆบางท่านก็เป็นเซลล์บางท่านก็เป็นโฆษกพิธีกร
ต้องครับ เป็นเซลล์อ่า ใช่ครับ
เป็นนักวางแผน
ใช่ครับนักวิชาการ
นะคะ นักวิชาการด้วย
พระพุธเป็นดาว เจ้าเรียนรู้
ชอบเรียนรู้
ชอบเรียนรู้
นะคะค่ะ
ครับ
และราศีมิถุนเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นราศีธาตุลม
อ่าเป็นราศีธาตุลม
นะคะเป็นลมแบบไหนคะอาจารย์
ราศีธาตุลมราศีเมถุนจัดเป็นราศีธาตุลมปลายธาตุหรือธาตุลมชั้นสาม
ค่ะ
เราจะมีธาตุลมแม่ธาตุธาตุลมกลางธาตุและก็ธาตุลมปลายธาตุ
ค่ะ ค่ะ
ธาตุลมแม่ธาตุหมายถึงอะไรธาตุลมแม่ธาตุคือราศีตุล ลาธาตุลมแม่ธาตุคือลมนั้นน่ะพัดเร็วพัดแรง
ค่ะ
เรียกว่าลมแม่ธาตุ
ค่ะ
นะครับส่วนลมกลางธาตุจะไปสถิตอยู่ที่ราศีกุม
ค่ะ
ราศีกุมลมกลางธาตุคืออะไรครับมันเป็นลมหวน
ค่ะ
ลมพายุ เพราะราศีกุมเนี่ยดาวเจ้าเรือนราศีมันคือดาวราหู
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งราหูนั้นมันเป็นดาวธาตุลม
ค่ะ
ถ้าท่านนึกถึงราหูให้ท่านนึกถึงลมพายุ
ค่ะ
มันหมุนไปหมุนมามันแรงนะแล้วมันก็หมุนเร็วด้วยอันนี้คือลมกลางธาตุส่วนราศีเมถุนเนี่ยเป็นราศีธาตุลมเหมือนกันแต่เป็นลมปลายธาตุแหละคือลมพัดอ่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลมพัดกลับไปกลับมาแต่พัดอ่อนๆไม่ได้ทำความเสียหายอะไรมากนั่นคือดาวเจ้าเรือนเป็นดาวพระพุธ
ค่ะ ก็คือครองราศีธาตุลมปลายธาตุ
ธาตุลมปลายธาตุถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นจึงทำให้คนมิถุนเนี่ยคิดกลับไปกลับมาคิดวนนะลังเลรวนเร
ถูกต้อง อืมไม่อยากใช้คำนั้นเลยแต่ก็นิดนึง
นะคะ อ่า ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าพระพุธเนี่ยโคจรวิปริตมากที่สุด
<laughs> เออถูกต้องครับกลับไปกลับมา
นะคะในทุกดาว อ้าว วันนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
ดาวพระพุธค่ะของคนลัคนาราศีมิถุนซึ่งเป็นดาวประจำตัว
ครับ
โคจรนะคะอยู่นะคะที่ราศีเมษนะคะเป็นอย่างไรคะอาจารย์อยู่ในภพลาภะนะคะ
อืม
แล้วก็พระพุธเองเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนด้วยนะคะ
อืม
ก็คือเจ้าเรือนตนุ
ครับ
นะคะ และเจ้าเรือนพันธุไปลาภะนะคะช่วงนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
พันธุอ่า โอเค อ่ะโอเคอย่างนี้ครับดาวจรนะครับ
ค่ะ
ดาวประจำตัวคือดาวเราเรียกว่าดาวตนุรักษ์
ค่ะ
คือดาวประจำตัวเรานะเราเกิดคนราศีเมถุนมีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวแล้วพระพุธนั้นครองสองราศีคือตนุรักษ์กับพันธุ
ค่ะ
แล้วจรไปสถิตอยู่ที่ราศีเมษซึ่งเป็นเรือนลาภะของคนราศีเมถุนเพราะฉะนั้นในทางโหราศาสตร์เราจะอ่านว่าตนุพันธุลาภะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าดีครับอาจารย์บอกเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับพันธุตนุนี่หมายถึงตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
พันพันธุหมายถึงหลักทรัพย์
ค่ะ
บ้านหลักทรัพย์ยานพาหนะครอบครัวแล้วจรไปอยู่เรือนลาภะแปลง่ายๆดีมากครับตัวเองจะได้หลักทรัพย์ได้บ้านได้ยานยนต์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือครอบครัวก็จะโอเคมีโชคมีลาภไปสถิตอยู่ที่เรือนลาภะ
ค่ะ
ราศีเมษครับผม
เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของคนลัคนาราศีมิถุน
ถูกต้องเลย
นะคะ
ครับ
ค่ะ และตำแหน่งนี้นะคะเรียกว่าพุธอยู่ภพที่สิบเอ็ดนะคะเรียกว่าได้เกณฑ์ดีๆอะไรบ้างคะอาจารย์
อืม พระพุธอยู่เรือนลาภะใช่ไหมครับพระพุธนั้นก็ได้เกณฑ์ดีนะครับเพราะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์อยู่แล้วนะครับอยู่เรือนลาภะผมไม่แน่ใจว่าพระพุธเป็นอุดมเกณฑ์อ่าใช่เพราะพระพุทธคำว่าอุดมหมายถึงว่าสมบูรณ์พูนสุข
ค่ะ ค่ะ น่าจะได้อุดมเกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์นะคะ ค่ะ
นะครับพระพุธหมายถึงสมบูรณ์พูนสุขอ่าก็จะบันดาลให้สิ่งเหล่านั้นนะมันสมบูรณ์พรั่งพร้อมยิ่งขึ้นไปด้วยความเป็นอุดมเกณฑ์
ค่ะ
ของดวงดาว
โอ้โห ดีมาก ดีสองชั้นแล้วนะ ดีด้วยตัวเองนะคะ
จัดไป และดีด้วยบริบทรอบตัว
อ่า แล้วก็ดีด้วยเกณฑ์
ดีด้วยเกณฑ์
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอุดมมากๆ
ครับคำว่าอุดมถูกต้องครับสมบูรณ์ครับ
นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องดาวพระพุธนะคะ ผลดีนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยโคจรหนึ่งราศี
ครับราศีหนึ่งราศีใช้เวลายี่สิบแปดวัน
ใช้เวลา อ่านะคะประมาณประมาณนั้นหนึ่งอ่า
ประมาณประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบวันประมาณ
หนึ่งเดือนประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระพุธเนี่ยเพิ่งจะยกย้ายนะคะเข้าภพลาภะในในวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ยังมีเวลาอยู่อีก
หนึ่งเดือนครับ ครับ อีกหนึ่งเดือน
เกือบหนึ่งเดือนเนาะ
ใช่ครับอืม
นะคะฉะนั้นเนี่ยจุดที่คนมิถุนต้องไประวังตัวอีกทีนะคะหลังจากหนึ่งเดือนนั้นไปนะคะก็ วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมค่ะอาจารย์เพราะว่า ช่วงเดือนนี้
ครับ
ดาวพระพุธเนี่ยโคจรเสริฐ
อ่าคำว่าเสิร์ช
นะคะไม่ถึงไม่ถึงสามสิบวัน
อืม อ่าถูกต้องครับ
นะคะพระพุธเนี่ยจะโคจรนะคะเข้าไปที่ราศีพฤษภเป็นภพวินาศ
เร็ว ครับ เป็นภพวินาศ
ต้องระวังอะไรบ้างคะ
ระวังเลยครับอ่าโอเคครับถ้าอาจารย์อรวรรณพูดแล้วว่าดาวมันเสิร์ชคำว่าเสิร์ชคือ
ค่ะ
high speed ครับพระพุธวิ่งเร็วผิดปกติปื๊ดขึ้นไปนะครับไม่ถึงสามสิบวันพระพุธย้ายเลยตอนนี้พอย้ายปั๊บเนี่ยไปเข้าราศีพฤษภ
ค่ะ ค่ะ
ราศีพฤษภสำหรับสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนเป็นเรือนวินาศ
ค่ะ
วินาศหมายถึงอะไรวินาศหมายถึงการสูญเสีย วินาศหมายถึงสิ่งปิดบังซ่อนเร้น
ค่ะ
วินาศหมายถึงการกักขังหน่วงเหนี่ยววินาศหมายถึงการเดินทางไกลๆต่างประเทศก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพระพุธไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศหนึ่งเลยคุณต้องระวังคำพูด
ค่ะ
คำพูดนั้นอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ เราพูดอย่างหนึ่งเขาเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
นะครับให้ระวังคำพูดหรือระวังอีกประเด็นหนึ่งนะอาจารย์บอก
ค่ะ
เอกสาร
ค่ะ
พระพุทธเนี่ยหมายถึงเอกสาร paper เช่น เช็คสัญญา การเซ็นสัญญาธุรกิจต่างๆอาจารย์แนะนำช่วงที่พระพุธเป็นวินาศให้คุณเช็คเอกสารให้ดี
ค่ะ
มันจะมีจุดผิด บางทีคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเฮ้ยเราว่าเราดูดีแล้วสามรอบก็แล้วมันก็ยังผิดเพราะฉะนั้นขอให้คุณระวังเรื่องนี้ทั้งคำพูดและงานเอกสาร
อืม อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะโอเคงั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องเตือนสักนิดนึงเรียกว่าต้องเตือนมากเลยแหละนะคะอ่าต้องระมัดระวังนะคะจนกว่านะคะดาวพระพุธจะย้ายเข้าเป็นเกษตรนะคะ
ครับ อืมระวังระวัง ครับ อ่า
ที่ราศีมิถุนนะคะในวันที่นะคะสามมิถุนายนนะคะเรียกว่านานอยู่เหมือนกันนะคะอาจารย์นะคะแต่ว่าในช่วงที่ดีก็เป็นช่วงนี้
ครับ ใช่ กอบโกยอืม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 ครับ
อ่าจนถึงสิบเจ็ดพฤษภาแล้วก็ไประมัดระวังจนถึงวันที่สามมิถุนายน
ใช่ครับ
นะคะอันนี้เป็นจังหวะการโคจรของดาวพระพุธ
ครับ
นะคะที่ยังมีความโดดเด่นอยู่
ครับ
นะคะเราไปดูดาวที่กำลังจะยกย้ายดีกว่าค่ะอาจารย์น่าสนใจมากตอนนี้เนี่ยเรียกว่าผู้คนเนี่ยฮือฮากับดาวนี้นะคะ
ครับ อาจารย์ก็ชอบ
อ่านะคะดาวพระราหูนะคะทายลุ่มหลงมาเมาให้ทายพระราหูนะคะพระราหูเนี่ยสถิตโคจรอยู่ภายใต้ภพ
ครับ
กัมมะของคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ
ธรรมะ มิถุนใช่ครับ
อยู่ที่ราศีมีนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาในเรื่องงานนะคะเป็นอย่างไรและ
ครับ ครับ
สักนิดหนึ่งนะคะอาจารย์และอีกไม่นานนะคะหลังวันที่ห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปดาวพระราหูจะยกย้ายเข้าที่ราศีกุมภพสุภะเป็นเกษตรมีผลอย่างไรต่อคนลัคนาราศีมิถุนคะ
ครับ โอเคครับอ่ะอย่างนี้ครับว่ากันเป็นประเด็นไป
ค่ะ
สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะครับ ดาวพระราหู ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่ว่าด้วยเรื่องของร้ายๆเป็นดาวบาปพระเคราะห์ในทางโหราศาสตร์คือให้ผลลบมากกว่าผลบวก
ค่ะ ค่ะ
มีผลบวกเหมือนกันนะแต่ว่ามันลบมากกว่าบวกตอนนี้พอราหูมันเป็นสถิตอยู่เรือนงาน
ค่ะ
แปลว่าอะไรการงานของคนราศีเมถุนในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา มีปัญหาเยอะแยะครับอุปสรรคมากมายนะครับอุปสรรคมากมายเพราะว่า ดาวพระราหูนั่นน่ะมันเป็นตัวเบียนบอดมันเขาเรียกมันเบียนเรือนชะตาเรื่องงานอาจจะมีทั้งศัตรูคนคิดร้ายงานที่ตั้งความหวังไว้หรือคิดวางแผนโปรเจกต์ไว้ก็ไม่เป็นไปตามคาด
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคืออิทธิพลของดาวราหูแต่พอราหูนั้นนะยกราหูจะเดินย้อนสอน
ค่ะ
นะครับกลับเข้าบ้านตัวเองคำว่ากลับเข้าบ้านตัวเองคือราหูจะไปอยู่สถิตในราศีกุมซึ่งราศีกุมเป็นบ้านของพระราหูเป็นดาวเจ้าบ้านเจ้าเรือนพระราหูนั้นจะได้ตำแหน่งเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าพระราหูก็จะทรงคุณเด่นมากเลย
อืม
นะครับหลังจากที่พระราหูยก
ค่ะ
อ่าพอพระราหูเข้าเรือนสุภะเนี่ยคราวนี้แหละสิ่งที่คาดหวังไว้จะดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะการเกี่ยวกับการต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
อ่าจะโดดเด่นมากเลยเพราะสุภะคือการต่างประเทศและราหูได้ตำแหน่งเป็นเกษตร
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแสดงความยินดี
กับคนรา
กับคนราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนด้วยนะคะ
ราศีมิถุนใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราหูไปอยู่สุภะ
ครับ ครับ
นะคะ ในเรื่องสุภะเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างคะอาจารย์
สุภะหมายถึงหนึ่งสิ่งที่ดีงามเกียรติยศชื่อเสียงนะครับสองหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
สามหมายถึงการต่างประเทศหรือการเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้
ค่ะ
รวมไปจนถึงการค้าขายในเรื่องของการต่างประเทศติดต่อสื่อสารต่างประเทศก็ได้อันนี้เขาเรียกสุภะนะครับจะให้คุณโดดเด่นในเรื่องเหล่านี้เลย
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นท่านใดที่ทำงานด้านนี้อยู่นะคะ
เตรียมตัวได้เลย
มีเฮนะคะ เรียกว่ารุ่งเรือง
ครับผม
นะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
นะคะ
ครับ
เมื่อราหูเบียนบ่อนภพสุภะเนี่ย ต้องระวัง
ต้องระวังนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับให้ระมัดระวังนิดหนึ่งว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไหมนะครับแต่ว่าถ้าจะดูเกณฑ์จริงๆต้องไปดูประกอบกับมหาทักษาด้วย
อืม ค่ะ อ่า
ว่าดาวทางทักษาจรเนี่ยดาวผู้ใหญ่เรามีผลในเรื่องของเจ็บป่วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นกาลี
นะครับ ถ้าเป็นกาลีเช่นพระรหัสกาลีราหูกาลีมีผลมากแต่ถ้าเป็นสีไม่เป็นไร
ค่ะ ก็อาจจะเล็กๆน้อยๆอ่าถอนไปนะคะ
ทอนไปครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระราหูจะสถิตอยู่ที่ราศีกุมหลังวันที่ห้าพฤษภาคมเนี่ย ใช้เวลา หนึ่งปีครึ่ง
หนึ่งปีครึ่ง
ค่ะ อ่า
ใช่ครับ
ช่วงเวลานะคะ ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมีเวลาอีก
ครับ เรากันถูกต้องครับ
ยาวนาน อ่า นะคะอันนี้เป็นจุดดีๆของดาวพระราหูที่ส่งผลกับคนลัคนาราศีมิถุน
ครับ
นะคะ เราไปดูดาวอีกองค์หนึ่งค่ะ เป็นดาว เรียกว่าคุมโทษคุมภัย นะคะซึ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคนลัคนาราศีมิถุนอย่างมากเลย
อืม
ดาวพฤหัสบดีนะคะ
มากเลย มากเลย
ทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดีนะคะ
ครับ
ขณะนี้พระพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในภพวินาศของคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ
อืม
มานานแล้วค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤหัสบดีเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนนะคะมาจากเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกัมมะ
ครับ กลับมาอืม
นะคะไปวินาศที่ผ่านมาเป็นอย่างไร แล้วก็อีกไม่นานเช่นกันวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พฤหัสบดีเนี่ยจะยกเข้าทับลัคนานะคะ ได้เกณฑ์ดีๆถึง สองเกณฑ์นะคะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
สองจิ อืม โอเคอ่ะว่ากันเลยดาวราศีชาวราศีเมถุนนะครับ
ค่ะ
ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกเห็นใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนมาจากเรือนปัตตานิแล้วก็มาจากเรือนกัมมะใช่ไหมครับกัมมะแล้วก็ไปตกวินาศ
ค่ะ ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีตกวินาศเนี่ย แปลว่าดาวที่คุ้มโทษคุ้มภัยดาวคุ้มครองดวงชะตาเราเนี่ยอ่อนแสง
ค่ะ
อยู่เรือนทุสนภพคือภพที่เสีย
ค่ะ
เสียเรื่องอะไรเสียเรื่องหนึ่งปัตตานิคือคู่หุ้นคู่สัญญาหรือคู่ครอง
ค่ะ
นะครับไปอยู่กัมมะกัมมะคือการงานการงานแล้วตกวินาศแปลว่าอะไรที่ผ่านมาการทำสัญญาหรือการเจรจาธุรกิจเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่ติดขัดครับมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้เลยผลสัมฤทธิ์น้อยมากเช่นลงทุนไปหนึ่งร้อยอาจจะได้รีเทิร์นสักยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับหนักใจเลยครับอันนี้คือในส่วนของอ่าอ่าเรื่องร้ายนะครับ
ค่ะ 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 จะดีจะร้ายอย่างไรแล้วเดี๋ยวชีวิตของคนมิถุนจะพลิกผันอย่างไรนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราไปพบกันเบรกหน้าเบรกนี้พักสักครู่ค่ะ